ทางลัดไหมทางลัด ทางลัด แต่ว่าพี่ขึ้นไปสุดพี่จะคิดว่าขึ้นมาทำไมวะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็วาร์ปมานะครับก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ กิโลนะครับแล้วก็วาร์ปมาที่ถ้ำเสือวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่นะครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปบนนู้นนะครับ นะครับตรงนั้นนะดูระยะทาง ปุ๊บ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  โอ้โห เราจะเดินขึ้นไปถึงใช่ไหม
ไม่ถึงครับผมจะอยู่แค่ครึ่งทาง
ว่าน่าจะชันอยู่ พอสมควรนะ แต่ดูรองเท้าครับที่ผมใส่มาคือเตรียมพร้อมสำหรับการขึ้นภูเขาปีนภูเขามากๆเลยเท้าแตะช้างดาว ก็คือระยะทางที่จะขึ้นไปครับทางขึ้น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเจ็ด ขั้นนะฮะ คุณผู้หญิงเจอเธอขึ้นเขาแต่เพียงผู้เดียวระยะที่ขึ้นได้แค่ ก็แสดงว่ามันขึ้นตอนค่ำได้นะเพราะว่าขึ้นไปชมวิวอะไรแบบนี้แล้วผู้ผู้หญิงถ้าขึ้นคนเดียวก็อย่าลงมาเกินหกครึ่งนะครับตอนนี้เราก็เริ่มแบบขึ้นมาแล้ว เออ เดินขึ้นไปเรื่อยๆ ดูความชัน
พี่แพทมันไม่ใช่เมย์บอกนะว่ามันชันมากมันจะขึ้นชัน
โอ้โห
จ้า อ่าลงไปแล้วมาพักนี้ลูก
โอ้โห สองคืบความชัน เนี่ยครับก็ขึ้นมาได้พัก ครับ ดูดูความชัน
นี่มาประมาณ ร้อยกว่าคัน
อันนี้ประมาณกี่ขั้น หนึ่งร้อยห้าสิบขั้น หนึ่งร้อยกว่าขั้นนะครับ ฟังจากน้ำเสียงก็รู้ว่า ฟิตขนาดไหน ก็อย่าไปเกรงกลัวครับ ขึ้นต่อไป ทางลัดไหมทางลัด ทางลัด
เหี้ยจริงอ่ะ
นี่ ห้ามขึ้นอันตรายนะใครเป็นคนสร้างวะเนี่ย โหโคตรชัน นี่นะ เดินมา เกือบครึ่งชั่วโมง สี่ร้อย คือวิวตอนนี้ ถึงแปดร้อยขั้นนะฮะเราก็จะขึ้นไปถึง จุด ที่เราใฝ่ฝัน สูงจัด สูงจัด เฮ้ย
มาร์คไม่ได้ ไม่รู้เรื่องเลยมาร์คเออมันกัดนะมึง คิดว่าขำ คิดว่าเขาไปส่งเลยเออจัง ก็คืออยู่ในเทเลย
สำหรับคำเตือนนะครับ ใครจะขึ้นมาวันนี้ครับ อย่าพาคนแก่มา
อย่ามาคนเดียว
อย่ามาคนเดียวด้วย
อาจจะไม่มีคนพาลง
ตอนนี้ก็ครึ่งทางครับ ก็นี่มันพันสองสองร้อยกว่าขั้นก็จริงนะครับ ว่าขั้นมันชันแบบสุดๆ โคตรชันแบบสามารถทำเป็นสองพันกว่าขั้นได้เลยครับผมว่านะแบบไปทำแบบชันๆบางคนอาจจะมองว่าพันกว่าขั้นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว แต่ละขั้นนี่แบบ เนี่ยคืบแบบเนี้ยสองคืบครับ ก็คือว่ามันชันมากเลยครับ ก็อย่า อย่าเล่นนะมันเล่นนะขึ้นมาขึ้นทางไม่มีใครเอาลงได้ ก็เดินขึ้นต่อครับ ไปดูเหงื่อดูเหงื่อเหงื่อที่แขนเป็นเม็ดเป็นเม็ดอะครับ
มีไม้กระดานวะ
<laughs> สไลด์ลงมาเลย
ตอนลงเนี่ยแหละสไลด์นั่งกระดานลงมาเลย โอ้
จ้างเตาใช่ปะเตา
หรือว่าสองคนที่มากับเราก็คือว่าสละสิทธิ์ไปแล้วนะครับ ยอมแพ้ไปแล้ว ก็อย่างนี้ครับอย่าพาคนแก่มา ขึ้นต่อขึ้นต่อครับ รีวิวรอบๆครับแล้วก็แปดร้อยกว่าขั้นนะ อีกสี่ร้อยนิดเดียว โอ้โห สี่โค้ง โค้งละห้าร้อยเมตร ขอพักแป๊บนึงนะครับ นี่คือหน้าตาของผู้ที่แบบไปพิชิตยอดเขาไปแล้วนะ ตอนนี้ก็ เส้นชัยแล้ว อยู่แค่นิดเดียว เหนื่อยไหม รู้สึกไงบ้างขึ้นมา ฮะ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
แค่นิดเดียว พัน พันกว่าขั้นขอรอ
แป๊บเดียว
ในที่สุดครับท่านผู้ชม ผมไม่มีแรงจะพูดแล้ว พันสองร้อย แปดสิบ กว่าขั้น อยู่ ในที่สุด ผม พูดไม่ออก แป๊บนึง เหนื่อย ลมลมลม ดู รอบๆ ไปถ่ายวิวให้ดูนะครับรอบๆวิวจากตรงนี้จากมุมมองที่ผมเห็นนะครับ ก็เสียงอาจจะเบาไปนิดนึงนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว แนะนำเลยครับ ใครที่ผ่านมานะต้องมาโดนสักครั้งนะ คุณจะรู้ รู้ รู้ว่า
รู้ว่า
สวรรค์จริง
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ต้องแบบร่างกายต้องพร้อมจริงๆ ไม่ควรฝืนผมว่า คนอาจจะลงไม่ได้ดูทางลง อื้อหือ ถอยหลังอะงานถอยหลังต้องมางานนี้ ลงดีๆ
นิดเดียวครับ นิดเดียวไหว
สองโค้งสองโค้ง โค้งละห้าร้อยเมตร สู้ๆสู้ๆ โอ้โหดูทางลงครับทุกคน
น้ำกินมันหมดแล้วตอนนี้
มีอยู่ข้างบนครับ
ข้างข้างบนมีน้ำกินนะ
มีน้ำอยู่
ครับ
สู้ไป
นิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวข้างบนสวยสุดๆข้างบนนะ
ไปหลอกเขาอีก
<laughs> ลอกลอกลอก
ไม่หลอกไม่หลอก
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวจริงๆครับ
นิดเดียวนิดเดียว สองสามร้อยเอง สองสามร้อยขั้นเปล่าสองสามร้อยเมตรเอง ข้างบนมีน้ำกินไหมครับขึ้นขึ้นไม่ได้เลย เออลมไม่พัดเลยนะขนาดอยู่สูงขนาดนี้นะ แนะนำอีกอย่างใครจะมานะฮะรองเท้าคือต้องพร้อมกว่านี้ แนะนำให้เป็นรองเท้าผ้าใบแบบนั้นนะฮะ แต่
กูแนะนำแนะนำว่า ผ้าใบก็ไม่ควร ควรไม่ควรขึ้น ไอ้เหี้ยมึงพร้อมแค่ไหนมึงก็โอ้โหไม่ควรอ่ะ
คือคือคุณถ้าแบบให้พร้อมสุดๆคือคุณต้องเป็นนักกีฬาโอลิมปิกอะ
คนเล่นกีฬา
ความชัน สู้ๆ easy easy view so good ตรงนี้แค่แบบจิ๊บจิ๊บ
แม่งแทบจะตั้งฉากอะพี่
ขอบคุณสำหรับกำลังใจ
แทบจะตั้งฉาก
<laughs> อีกนิดเดียวพี่ผม
ดูท่าจะไม่ได้ลงดีๆดูท่า ไอ้เหี้ยอาจจะได้กิ้งลง
อาจจะเจอตีนก่อน
อาจจะเจอตีนก่อนไอ้เหี้ยระหว่างทาง
<laughs> ต้องลองแล้วแหละใครมาใครผ่านมากระบี่ครับวัดถ้ำเสือจังหวัดกระบี่ สักครั้งในชีวิต ถ้าคุณยังมีถ้าคุณยังแข็งแรงนะ <laughs> ย้ำว่าต้องแข็งแรงนะ นี่ดูดูโอ้โห ชิวๆครับชิวๆ แค่นี้มันจิบจิบลุงลุงครับยังอยากบอกว่าจิบจิบตรงเนี้ย ยังไม่ถึงหนึ่งในสี่เลย Easy.
Yeah, yeah, I know. <laughs> Once you are, have been up and go down is easy.
Yes. View so good.
Yeah, we will get there. Thank you. <laughs>
อีกไกลเลยครับ
ขึ้นเป็นสุดยังอ่ะ
โอ้ สุดแล้วครับ
สุดแล้ว
สุดสุดเลยครับสุด <laughs> แต่ว่าข้างบนสวยครับแต่ว่าแนะนำว่า
เดี๋ยวเอาเด็กไปใช่ไหม
เพราะว่าโอ้โห พอพี่ขึ้นไปสักพักนี่จะเห็นลิงตรงนั้นพี่จะคิดว่าโอ้โหลงดีไหมวะ
อ๋อลิงเยอะเหรอ
ใช่ครับไม่มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่แบบมีลิงเยอะ แล้วคิดว่าเอ้ยขึ้นมาขนาดนี้แล้วก็ขึ้นไปให้สุด <laughs> แต่ว่าพี่ขึ้นไปสุดพี่จะคิดว่าขึ้นมาทำไมวะ <laughs> ก็ได้สนุกวิวสวยดีครับข้างบนก็มีพระ ต้องขึ้นต้องขึ้นแบบมาแล้วต้องขึ้นไปสักครั้งนึง จะได้รู้ว่าเป็นยังไง ต้องลองครับต้องลอง
Easy easy
easy easy แล้วก็ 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 มาถึงนี่คือสีหน้าของผู้พ่ายแพ้ครับ ของผู้ที่ พ่ายแพ้
แนะนำอ่ะอย่าเพิ่งวิ่งขึ้น
นี่ครับคือสีหน้าของผู้รอดชีวิตนะฮะ จาก ตรงนี้
เราจะเหนือกล้อง
เนี่ยเก่งนี่เก่งของจริง
โอ้
สุดยอดสุดยอด
โห
แค่นี้เหนื่อยเหรอ
โอ้ไม่ได้ขึ้นเองไงแค่นี้เหนื่อย
โหไม่ใช่แม่งจะเป็นลม สุดตีนเลยอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รู้เรื่องบอกเลย
รู้อยู่แล้วแหละ
ไม่ต้องพรุ่งนี้หรอกเย็นนี้แหละ
พี่ว่าดูเด็กเจอขี้ดิ
ครับก็สำหรับทริปนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะสำหรับ อะไรนะ ถ้ำ
ทำเสือ
วัดถ้ำเสือนะครับ กระบี่นะ แนะนำนะครับสำหรับใครที่แบบชอบความผจญภัย หรือว่าชอบแบบ adventure แบบนี้นะก็แนะนำเลยว่าต้องมานะครับแบบมาใครผ่านมาก็มาได้นะครับ แต่ว่าส่วนใครที่จะขึ้นบนเขานะครับ ก็ร่างกายต้องพร้อมนิดนึงนะครับแบบ คนแก่อะไรแบบนี้ คนที่แบบไม่ใช่คนแก่แบบผู้สูงอายุแบบนิดนึงครับไม่แนะนำนะถ้าขึ้นได้ก็แบบ ผู้สูงอายุก็มีนะแบบที่ขึ้นไปหรือว่าเป็นเด็กอะไรแบบนี้ก็ มีอยู่นะ ก็เด็กแบบตัวเล็กๆแบบ ที่ห้าปีอะไรแบบนี้ก็มีเยอะอยู่นะครับที่ขึ้นไปก็ก็ไม่แนะนำนะขนาดผมแบบ แมนๆเตะบอลนะครับเพื่อนๆมันเกือบตายครับผมเกือบตายขึ้นมาเมื่อกี้ยอมรับเลย แบบที่อื่นมันจะเป็นแบบที่แบบพวกภาคอีสานภาคเหนืออะไรแบบนี้เป็นแบบสองพันกว่าขั้นอะไรแบบนี้ที่ผมเห็นในคลิปมันก็คือ เป็นขั้นเล็กๆเล็กๆเล็กๆใช่ไหมแต่นี่แบบ เกือบสองคืบแบบขึ้นไป ก็ถือว่าครั้งหนึ่งนะครับผ่านมาก็ ครั้งหนึ่งครับ ครั้งเดียว ไม่มีครั้งต่อไปแล้วครับคือครั้งเดียวขึ้นมาก็ น่าจะไม่มีครั้งต่อไปแล้วครับก็อาจจะเป็นที่อื่น อาจจะขึ้นอีกแล้วที่นี่ก็น่าจะครั้งสุดท้ายแล้ว ก็ถือว่าสุดยอดครับ อย่างวิวก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรแล้วเจอกัน โอเค
Eureka. See that? So sexy. Eureka. Awesome 완벽한 비교 매력이 넘쳐 흘러내리는 춤 드디어 깨달았어. You are so beautiful.